สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาดูค่ะ น้องสีจะพาดูความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านนะคะ มาดูความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ยังยังไม่ได้เรียบร้อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เรียบร้อยในฝั่งหนึ่งไม่เชิงเรียบร้อยค่ะ เป็นเรียบร้อยแบบชั่วคราวนะคะ ตรงนี้ก็คือเขาทำอยู่ชั่วคราว โครงการของประปานะคะ การประปาเขาบอกว่า ท่อท่อน้ำประปาตรงนี้ค่ะ ท่อน้ำประปาของหมู่บ้านเนี่ยชอบรั่วบ่อย นะคะ เขาก็เลยมาลงท่อใหม่ มาเจาะท่อใหม่นะคะ โดยการ ขุดลอกคลอง สองฝั่ง นะคะ ในหมู่บ้านกาญจนารักษ์สี่ อันนี้ก็ เพิ่งเพิ่งเพิ่งถมค่ะกำลังไล่ถมดินนะคะ เขาก็วางท่อลงเลยนะคะ เดี๋ยวน้องสีจะพาไปดูไปชมบรรยากาศใกล้ๆเนาะ อันนี้ก็คือขุดแล้วถมชั่วคราวนะคะ นี่ถมชั่วคราว เราไปดูใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้ก็มีรถมีรถมาไล่ขุด เพราะว่า ต้องทำทีละฝั่งค่ะ เนื่องจากว่า อ่าในหมู่บ้านก็จะมีรถ รถจอด ทุกบ้านทุกหลังจะมีรถหลังละสองคันสามคันนะคะ ก็เลยต้อง ต้อง ถมทีละฝั่งวางท่อทีละฝั่ง เพื่อจะได้อ่ามีพื้นที่ในการจอดรถแล้วก็รถสัญจรไปด้วย นี่ค่ะกำลังไล่ถมพอเอาดินเหนียวลงแล้วก็ เขาก็จะลง เอาเอาเอาหินคลุกหินคลุกลง พอได้ พอให้มันได้อ่ารถเหยียบไปได้นะคะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเขาก็จะ หลังจากนั้นเขาก็จะอ่ามาลง เทราด ลาดอ่าลาดพื้นคอนกรีตอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะอ่าทาง เจ้าหน้าที่กำลังทำ นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำ เอาดินเหนียวมาอัดเอาดินทรายลงแล้วก็ดินเหนียวอัด เขาก็จะมีการลงท่อ เดี๋ยวน้องสีจะพาไปดู เจ้าหน้าที่ทำท่อนะคะ เจ้าหน้าที่นี่มาจากต่างประเทศเลยนะคะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายนะคะ เจ้าหน้าที่มาจากต่างประเทศเลยนะคะเนี่ย ธรรมดานะคะ นี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ ลงท่อ ลงดินทรายก่อน เอาดินทรายถมท่อก่อน เพื่อที่ไม่ให้มีแรงกระทบเนาะ แล้วก็เวลา มันก็จะ เจาะได้ง่าย เรื่องของประปา ท่อประปา แล้วก็ลงดินทราย ลงดินทราย แล้วก็เอาลงดินเหนียว จะเสร็จไหมวันนี้ เสร็จเปล่า เอาให้เสร็จนะ อืมเขามีดิน มี มีดินคลุกด้วย หิน หินคลุกเนาะ หินคลุกสีดำ แล้วก็ดินทรายนะคะ ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะพี่น้อง ปากทางเลยนะคะ ป้อมยาม ขออนุญาตถ่ายนะคะ อืม เห็นหน้าหล่อๆแล้วเนี่ย มีแต่หุ่นฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เจ้าหน้าที่มีแต่หุ่นฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะ สอง สี่ ห้าคน หกคน หกเจ็ดคนค่ะ ในการ อ่า ระดมช่วยกันทำ เขาทำงานตามเวลา ทำงานตามเวลานะคะ อ่ะ ดูผู้รายงานข่าวบ้าง นะคะ เอ่อ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มทั้งหลายๆท่านเนี่ยเขาจะทำงานตามเวลา อ่า น้องสีมาเก้าโมง แต่เขามากันสิบโมง <laughs> เวลาของเขา อ่ะ ให้มองมุมไกลบ้าง นะคะ การ อ่า ทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ ยาวมาเลย ตั้งแต่ ป้อมยามนะคะ ยาวมาสุดซอยก็ ห้าร้อยเมตรค่ะ แค่นี้แหละค่ะ หมู่บ้านกาญจนารักษีไม่เยอะนะคะ ดูไอ้ถมดินเหนียวค่ะ ใช้รถเล็กนะคะ รถเล็กเกี่ยว แล้ว มารอดูความสำเร็จความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตอนที่ อ่า ในในในตอนที่เขาถมเสร็จแล้ว นี่คืออ่าการวางท่อวาง เจาะถนน ในเบื้องต้นนะคะ เอ่อ ก็จะมา รายงานให้ทราบอีกนะคะว่า ความเรียบร้อยของถนนในหมู่บ้านจะเรียบร้อยขนาดไหนนะคะ ไปดูท้ายซอยนะคะ ท้ายซอยมีอะไรให้ดูอีกค่ะพี่น้อง จะมีอะไรเอ่อ เกิดขึ้นใหม่นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นใหม่ไปดูกันค่ะ น่าจะ น่าจะอลังการนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็นป่านะคะ ท้ายซอย นี่ค่ะ สิ่งที่เกิดใหม่ เอ่อ ก่อนหน้าจะเป็น เจ้าของที่บ้านหลังสุดซอยโน้นนะคะ บ้านหลัง บ้านตรงโน้นค่ะ เขาเป็นเจ้าของที่นะคะ เขาก็ปลูก เอ่อ เป็นสวนต้นไม้ก็คือป่ากล้วย อ่า นะคะ ทีนี้ ทีนี้เขาก็ ให้ อ่า คนในซอยนี่แหละ ที่เป็นเจ้าของบริษัทเขามาเช่า มาเช่าพื้นที่ เพื่อที่จะทำบริษัทหรือว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ อ่า เกี่ยวกับ เกี่ยวกับกิจการเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะคะ อ่ะ ก็ดีค่ะ ดีกว่าทิ้งว่างเปล่าเนาะ ที่ดิน ให้คนเช่าก็ยังได้ค่าเช่าปีละ ห้าหมื่นหกหมื่นก็ยังดีนะคะ เหมือนเขาจะเช่า เดือนละห้าพันประมาณนั้นเนาะ เท่าที่น้องสีรู้มาแค่นั้น อย่างอื่นไม่รับรู้ นะคะ อืม นี่คือ อ่า น้องสีรายงานเบื้องต้นนะคะ ในการ ขุดเจาะถนนวางท่อประปาใหม่ นะคะ ในหมู่บ้าน นะคะ อืม ค่ะ ดูหน้าออฟฟิศด้วย <laughs> นะคะ นี่คือเจ้าหน้าที่ในการทำงานนะคะ ในช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น อ่า อ่า ที่ ที่เขาปูคอนกรีตแล้ว ที่เขาเทคอนกรีตแล้ว น้องสีก็จะมา อ่า ถ่ายทำให้พี่น้องดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมให้กำลังใจน้องศศิภาค่ะ พามาดูความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านกาญจนารักษ์สี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ